อันนี้มาเปลี่ยนมา 10 ปี 10 ปีที่แล้ว
สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับช่อง
10 ปีที่แล้ว
รุ่งเรืองคนศรีสะเกษชาแนลนะครับ มื้อนี้ก็
บ่ต้องถามครับ
มาเยี่ยมมายาม
เส้นหลักเนี่ย เส้นเจริญศิลป์เนี่ยยังเป็นทางแดงอยู่
ลูกสาวครับ น้องหมิว นัฐพร ความเป็นอยู่
เพราะว่า
หากินครับบ้านๆ เก็บบรรยากาศครับผม
ว่าง่ายครับ ไกล
นี่ครับ นี่ก็ไปที่พ่อฮักเพิ่นมานำนะครับเนาะ พ่อน้องหมิว อาน้องหมิว นี่ครับ ลูกสาวกำลังตักน้ำแข็งเด้อครับ สวัสดีครับ โอ้ย
ข้าวนำกันจ้า
เด้อครับเด้อ กินนี่แล้วก็สิไปชมพรเขา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศนางเอกน้อย ชมพรเขาเด้อครับ ชีวิตแท้จริงบ้านๆ
23 ธันวานี่ อยู่ไสดีพ่อเฮา 23 ธันวา
นี่ครับ นี่ย่าเพิ่นเด้อครับ นี่คุณย่าแม่น้องหมิว
จ้า จ้า
สวัสดีครับผม นี่ปู่นะครับ ปู่น้องหมิว ผม นี่ก็บรรยากาศทุ่งนาเด้อ
แม่สิผูกเอามาทุกคนเด้อบาดนี้นี่
ครับผม เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับ นี่ก็แม่น้องหมิวเด้อ นี่เพิ่นกำลังกินข้าวกันเด้อ นี่ นั่น แม่พึ่งเด้อครับ นี่ก็
สวัสดีจ้า
ยายน้องหมิวผู้หนึ่ง นี่ก็น้องเอิญ ลูกพี่ลูกน้องเพิ่นเด้อครับผม สวัสดีครับ นี่ก็มาเก็บบรรยากาศ
เอาได้บาดนี่ บ่ให้ดอกผ้าแพร
โอ้ย มาผูก
แม่สิผูกเอาได้บาดนี่
ครับ
แม่สิผูกเอาเป็นลูกเป็นเต้าได้บาดที่นี่ มาสกลนี่เป็นได้นี่ละมาสกล
โอ้ย พอดีเลย
เออ เอาไปนอน เอาฝัน เอาเลขมาบอกกันเด้อเฮา
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ย มีการผูกครับผม เห็นเนาะ
มานี่ พ่อแท็กซี่แล้วผู้น้อยก็มูแล้วเสียอันใด พ่อแท็กซี่เอาตัวนี้ดอกมันพ่อน้อยก็
มาฮอดจอดถึง
โอ้ บัดนี้เป็นจังได
เป็นลูก
แต่ผ่าพันคอเลย
เป็นพ่อเป็นหยังไปแล้วนี่
เจ้าหายากอีหลีแบบนี้
ครับ
มีหม่องเดียว
บรรยากาศครับผม มาฮอดจอดถึง บุญพาวาสนาพามาพ้อกัน
เอาดิจังมาถึงสกลเด้อ
ครับ
เออ นี่ล่ะมาถึงสกล โอ้ย นี่ล่ะครับ มาจักสิ
<laughs>
เอาไปนอนหลับฝันดีเอาเลข มาถึงสกลแล้วนี่มาสิ
ครับผม ก็เดี๋ยวพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นพาชมบรรยากาศทุ่งนานะ ไปดูการเก็บพรข้าวของนางเอกน้อยเฮานะครับ ไปครับ ตามน้องหมิว โอ้ บรรยากาศครับผม ครับ
แม่ยามมาก่อน ฮ้อน
เออ เก่งหลายละ
ครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ของบ้านน้องหมิว นัฐพร เราจะพาไปเก็บคลิปนะ เบิ่งครับ ย่างข้างหน้าของครับ พ่อฮักโจ้ พ่อวิธีกัน อ๋อ นี่ครับ เบิ่งเด้อ นะครับ ชีวิตจริงน้องครับ เป็นเวทีกับจังหนึ่ง พอลงเวทีมากก็เป็นอีกจังหนึ่งครับ
โอ้ ของแท้ครับ บ่ต้องห่วง
ของแท้เลยครับ บรรยากาศ โอ้ย
บอกว่ามันฮ้อน ดูดิ มันย่างไล่อยู่หั่นฮ้อน เอากระดอกกระเดีย
ของแท้เด้อครับเด้อนี่
เป็นหยัง มันเป็นไอโฟน เครื่องแอนดรอยด์ นี่โปรล็อกดู
เก็บเขาขึ้นวางข้างในนา ให้มันเป็นกองเป็นกองไว้ คือจั่งเฮาเคยเก็บล่ะ เพราะว่าเอาใส่รถไถ เขาเก็บ มันค่อยเก็บง่าย มันค่อยบ่ได้ยายเก็บ เอา
เอาก็บ่ใส่หมวกคือเพิ่นนี่
ทุ่งนา ทุ่งนาที่บ้านของน้องหมิวครับ บรรยากาศ
พวกนี้มึงมีเห็ดปวกบ่นี่
เบิดยามแล้วครับแล้ง
นี่ครับ เก็บก็เก็บ มัดก็มัด มัดแต่เช้าแล้วครับ บ่ทันแล้ว ข้าวหลายแฮง กินข้าวแล้วลงมาก็มามัดกันต่อครับ ครับ อาน้องหมิวเพิ่นกำลังมัด นี่ครับ นี่เป็นอาน้องหมิวนะครับ น้องชายของพ่อน้องหมิวเพิ่น มื้อเช้ามามัดแล้วครับ รอบหนึ่ง มัน
ยังพอได้อยู่ครับนี่
บ่ กินข้าวลงมาอีกรอบหนึ่ง
ยังพอได้อยู่ครับนี่
หยัง หยังหน่วยหยัง
อาหารชั้นสูง
อาหารชั้นสูง
ผลไม้ ผลไม้ธรรมชาติ
โอ้ย สูงอีหลีเด้อครับ ผลอาหาร
ผลไม้ธรรมชาติ
ผลไม้ธรรมชาติ อาหารชั้นสูง
มะข่อครับ
มะข่อ
สูงจนล้นเอง มันเหลือหน่อย มันแซ่บหมดเลย
แม่น นี่ของแท้ ของแท้ครับ พ่อฮักโจ บ้านฮักน้องหมิว พวก โอ้ย บ่ทันทิ้งลายไอ้ชาวนาเก่าครับ ถึงตอนนี้เพิ่นสิไปเป็นเฮ็ดงานอย่างอื่นมันก็บ่ทิ้งลายครับ ดูการหมุนเสือก เซียนมัดข้าว ตอนนี้พามาเบิ่ง เก็บขึ้นมานี่ ก็สิได้เอารถเอาไถมาเก็บต่อ แล้วก็สิขนเอารถสีนะครับ เบิ่งสิครับ ลูกทุ่ง ลูกทุ่งแฮงเลยนะครับ ลูกสาวเบิ่งติล่ะ ใส่แต่หมวกแก๊ป ผ้า หาหยังก็บ่ฮีบ่หยังเลย บ่ย้านน้ำบ่ย้านหยังเลย สุดยอด นี่ครับ ลูกพี่ลูกน้อง น้องสาวน้องเอิ้น เนี่ย ต่อไปก็สิได้เป็นคู่ดูโอ ไปคู่น้องสาวหมิว ขาวหมิวครับ ต่อไปอนาคตข้างหน้าเนี่ยครับ คอยติดตามไว้เด้อครับ นี่คนนี้ ที่บ่ดี เอฟซีที่บ่ดีแซงเอื้อยเด้อนี่ครับ เบิ่งครับ หน้าก็บ่ฮี หน้าก็บ่ฮอ ลูกทุ่งแฮง
เอาเลยครับ ตามสบายครับ
ฮอดตก รบกวนนะครับเด้อ
โอ้ย ตังบ่ ข้าวบ่ร้อนเบิดบ่ลูก
แล้วว่า พี่ตั้มบอกว่าผมสีให้แล้วก่อน <laughs> ยกมันจะบ่ได้หนักแล้ววะ ครับผม